มาจ้าพี่น้องมื้อนี้มากินซอยจุ ซอยจุกับข้าวเหนียว อยาก ซอยจุน้ำจิ้มแจ่วขมๆผักกะสิมีสะระแหน่ บ่เห็นแม่นบ่ นี่จ้ะสะระแหน่ ต้นหอมผักขางเคียง ซิมแจ่วกันเด้อพี่น้องเด้อ ขมอำลำ อืม อันแท้นา อืม อืม พี่น้องหอนจ้ะพี่น้อง อืม ขมตายบ่เอาเลือก เนื้อสดๆเลยอย่าไปถาเอาอยู่ในเขียง ตุยน้ำจิ้มแจ่วเฮา หอมข้าวคั่ว อืม พริกหน่วย อืม คือแซ่บแท้ อืม อืมเอาท่าฮะ อืม อืม ดีกับซื้อพวงดีจ้ะมาต้มเอาเอง ต้ม ใส่น้ำปลาแช่ตู้เย็นไว้ อืม แซ่บ มะระบ่ค่อยขมปานใด อืม แซ่บ หัวก้อยอยู่จ้ะแต่ว่าบ่มักก้อย มักจุ ก็เลยกินก่อน น้ำจิ้มมีสองเวอร์ชัน อันนี้น้ำจิ้ม ตอนแรกว่าเสียยำเห็นเนื้อก็เลยเศร้าอยากยำ ส่วนนี้บ่ได้พี่น้อง สูตรแจ่วขมบ่ได้ แจ่วขมเฮานี่จุดจ่ายกว่า โอเค แซ่บ แซ่บจ้ะแซ่บ คลิปนี้ไผบ่มักดิบก็ขออภัยด้วยจ้ะพี่น้อง มันอยากไหมไม่เคยกินไหม มันคิดอยาก ผัวเขาก็ใจดีเขาก็ไปหาให้แต่เช้าๆเลย ข้าวเหนียว ปั่นยังไง คุยแจ้วบัดที่นี่ ทำยังไง อื สุดยอด อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง อืม มะระเฮา มะระบ่ค่อยขมปานใด ถ้ามะระขมนี่สิแซ่บเลย มันมีที่ติเลย แซ่บหลาย หาที่ติไม่ได้ ความชอบส่วนบุคคลเด้อจ้ะพี่น้อง บางคนเขาก็มัก บางคนเขาก็บ่มัก บ่มักก็เลื่อนผ่าน ผู้ใดมักก็แวะมาคุยกันได้เด้อจ้ะ แซ่บ มื้อนี้วันหยุดจ้ะ กินหมดมื้อ สดสด คุยมาเลย แจ่วคำใหญ่ๆ ถ้ายังบ่เผ็ดก็ พริกหน่อยคุยเข้าไป ไม่อยากสิพากเลย สุดยอด บ่มีแต่แนวเป็ก ว่าสิซื้อ ผู้ดูแลด่า ข้าวเหนียวเหลือได้สองห่อ พอถ้ากินก้อยเนื้อลุงหนวดเราบ่มาจักเทื่อ พริกหน่วยก็บ่เผ็ดได้พี่น้อง ผักกาดขาว แซ่บ อืม คุยแจ่วอีกก่อนนะจะคำ อืม อ้าวเริ่มเผ็ดแล้ว พริกหลายหน่วยแล้วพี่น้อง แซ่บ สุดยอดเลย พอและจ้ะคลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ด้วยจ้าเด้อบ๊ายบาย